ถ้าศาสดามึงต้องช่วยกูนะ
เอาดิ10 ครั้งแรกต้องมาแล้วเปล่าวะ
เฮ้ย
เออ
โอเคจัดไปจัดไป โอเค ทำไมมันเงียบเงียบอ่ะมันโอ้โห เกลือโอ้โหทองเดียวด้วย
โอ้
私が来ても
มันหมายความว่ายังไงนะท่านศาสดา
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
ถ้ากระเดาถูกไปกูไปซื้อหวยแล้ว
いつでもおっしゃってください。
คุณต้องทำอะไรสักอย่างนะ โอ้ โอ้
ทำไมคนไอตัวละครเมื่อกี้นี่เสียงภาคเดียวกับชิกะ ใช่ไหม นะสาม
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
อ๋อ
20 โลแล้วนะ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ขอก่อนการันตีก็พอแล้ว
อีกกี่ครั้งการันตีหรือว่าจดหมด
200
มึงไม่มี stack ใช่ไหม
เกมนี้ไม่มี stat เลย
มันไม่มี stack เออโอเค
โอ้โห ทำไมมันไม่เหมือนเมื่อวานเลยวะ
試練が怖い時、
เมื่อวานนี่คือใครอ่ะดวงดีมาจากไหนอ่ะ
苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
มาดูตอนนี้ดิ เกลือเอาเกลือเอาเลยเนี่ย เฮ้ยเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เซ็นว่าอะไรดีวะเซ็นว่าอะไรดีให้เลือกไง
อากาศจะตายม่วง อ่าตัวเส้น เป็นชื่อย่อกู
แซดใช่ไหม แซดนะ
อ่ะ เปิดโหนหาง
เออแบบ เอา
อ่ะเซ็นอย่างนั้นไปเลยก็ได้อย่างนั้นไปเลยก็ได้เซ็นเลย
แบบ
อย่าไปกลัวดิวะ
โอเคตัวที่ห้า
条件はクリアされました。
ไปเปิดตัวอื่นก่อนไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยเรามาลุ้นทีหลัง
ミレニアム学園。
ไม่ได้
ご主人様と一緒に。試練が怖い時。
มาแล้วต้องมาแล้ว
奥様登場。
โอ้
เฮ้ย
ไม่ใช่วะแม่งเอ้ยหลุดลี
今回の実験の被験体はどこだ？
เอ้ยแม่งเอ้ย อ่า ตัวแซดมันไม่ได้ผลวะ
เซกิเรจ
มันหลุดเลท
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
กูกำลังจะบอกว่าให้กูเซ็นเองเปล่า แต่ทำยังไง
50 โลเออมันทำไม่ได้50 โลแล้วนี่โล60แล้วนะ
เด้งมาสิ
เออ
ไม่มี
โอ้โห
説明や解説が必要
เชี่ยมีเวลล้างตู้อะแม่งเอ้ย
なら私に任せてください。
ล้างมาแล้วเป็ดเอ้ย
ดวงกูกำลังปิดกั้นอยู่แล้วเพราะกูกำลังเล่นมาโฮกาเหรอ
เออ อ่า
วาดรูปดาวแม่งเลยเว้ยหมันไส้
ดาวเหรอ
説明や解説が必要なら私に任せてください。
เออแป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ย
อย่าติดละ
ค่อยๆผ่านไปช้าๆทีละนิด เพชรกูที่หายไป
วาดดาวไปเลย
ทีละนิดทีละนิดดาวเหรอเออ ปิ้ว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 
ไม่ใช่อย่างนั้นเด้
เอา แล้วมึงหมายถึงดาวแบบไหน
เคยเห็นสายน้ำองเมียวจิว่าที่มันขีดดาวขีดทับเส้นอะ
ไม่
バルキューレ警察学校の
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
มึงหมายถึงใส่หน้าซาตานเหรอ
キリノです。皆さん、手を上に上げて今回の指示
ไม่ใช่อย่างนั้นดิ
เอาไม่ใช่อะถ้าดาวแบบไหนวะไอ้เหี้ย
に従ってください。
เออ
หน้ากูเหมือนคนญี่ปุ่นนะไอ้สัส
เดี๋ยวกูบอก เดี๋ยวกูบอกว่าลากยังไงอย่าปล่อยเมาส์เด็ดขาดเลยนะ ตอนขีดอะ
อ่าฮะ อ่า
ไปเมาส์ไปชี้ฝั่งซ้ายนิดๆหน่อยช่วงกลางๆคลิกค้างลากไปทางขวาตรงๆ เฉียงออกมาซ้ายล่าง โอเคขึ้นบน ขึ้นบนแบบเอียงๆครับ
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันน่าจะค้างนานไม่ได้อะ
自警団任務の延長ですね。
อ๋อ get ละ get ละ
พอ get แล้วใช่ไหม
トリニティの安全のためなら、
อ่าโอเค get ละ get ละ ไอ้เหี้ย 90 โลแล้วเอ็ดแม่เอ้ย
いくらでも協力します。
หนักจริง อ่ามึงหมายถึงอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ๋อเออโอเค get ละ ก็เกลืออยู่ดีอะเพื่อน <laughs> มันก็เกลืออยู่ดีอะ
本の中の物語のように、
แม่งเอ้ยไสยศาสตร์ไม่ได้ผล
私たちの
100 โลแล้ว
始まります。
แม่งเอ้ยมีแววล้างตู้อะไอ้เหี้ย
มึงมึงไม่ใช่องค์เมียวจิหรอกเบบี้เมียวจิไม่เลือกมึง
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่คนญี่ปุ่น เออ
มึงเขียนชื่อกูลงไปเลยก็ได้นะ
ชื่อมึงจะเอาชื่อไหนอะ
เซ็งเซ็งสัตว์ นิวอะ
ฮะ
ミレニアム
อ๋อชื่อ
มึงเขียนนิวลงไปเลยครับว่านิว
学園、音瀬琴音。
นิวแบบภาษาไทย
เฮ้ยเออ
先生の声が聞こえたので、
ไอ้เหี้ย คือถ้ามันมากกว่า 150 โลนี่กูไม่ดีใจแล้วนะ
ここに来ました。
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดูทรงแล้วก็ยังเกลืออยู่
อ่ะ โอ้โหเอาวะ เกมนี้อยู่เหนือไสยศาสตร์ว่ะ
ごきげんよう。
จริง
こっちの言葉の方がより自然かもです。
บอกแล้วการเป็นเซนเซมันไม่ใช่เรื่องง่าย
はじめまして。
กูไม่ได้อยากเป็นนะเว้ย
ไอ้เหี้ย เออมึงไม่อยากแต่กู อยากไอ้เหี้ย
มึงบังคับให้กูเป็น
โหยเฮีย
เมื่อกี้นี่ถ้าเด้งสีม่วงนี่คือการันตี
ใช่โอ้
ตัวสามดาวโอ้โอ้โอ้
โอ้เฟกเอาอ่ะ
โอ้
โอ้โหแต่มัน
黒見セリカよ。
ไกลมาก ไกลมาก
怪我をされた方はいらっしゃいます
ถ้าได้มาก็ดีใจแหละแต่
か？私が。
もともと私の主は
โอ้โหหลุดเลท
そのもの。今日だけは
130 แล้ว
先生がご主人様だ。
เออ
ไอ้เหี้ย
มันเล่นมึงแล้ว
มันเล่นกูอะ ไอ้เหี้ยเฟกเอาไม่ไอ้เหี้ย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
กู กูไม่ดีใจแล้ว ออกมาก็ไม่ดีใจแล้วแม่ง ถ้าศาสดาไม่ทำงาน
เปิดมาโอกาอยู่
โอ้มาแล้วว่ะ กูยังกูเชื่อมั่นในมึงก็ได้
แน่เหรอ เฮีย
150ก็ยังดีอะ โอ้ตัวแรกด้วย
ตัวแรกเลยวะ
今から何をすればいい？
โอ้โห หลุดเลทอีกแล้ว
教え先生。
ซีดซีดอะ
คืออย่างน้อยถ้าหลุดอ่ะมึงหลุดตัวที่กูไม่มีได้ไหมกูมีหมดแล้วหมดเลยอ่ะ อย่างแบบฮิบิกิอย่างเงี้ยกูอยากได้แต่ต้นเกมกูยังไม่ได้เลยเนี่ย โอ้เพชรกูเหลือ9,000พระเจ้า ล้างตู้ชัวร์ไอเนี้ย ยังไงก็ล้างตู้แล้วแหละแม่งเอ้ย
ตัวถาวรเล่นมึง
จริง
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
สำหรับปกติแล้วสามดาวแลดูออกมาเยอะป่ะ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
มันก็10 โลการันตี3 ดาวอันหนึงอะไอ้2 ดาวอันหนึง สีทองอะ อ้าวเฮียกดผิด
สีทองสองดาวไม่ใช่เหรอ
2 ดาว2 ดาว
เออกูถามสามดาว
เออไม่มึงก็ดูสิมันมีไหมล่ะไอ้ชิบหาย
บอก กูก็กูจะถามนะคือแบบที่เปิดมาเนี่ย ภาพเดียวปกติแล้วมันออกมาเยอะหรือเปล่า
ปกติออกมาเยอะไหมเหรอก็ไม่นะ มึงก็ดูดิกูเปิดมา160 โลออกมาแค่3 ตัวเอง
別に協力するつもりはないんだけど。
เนี่ย170ไปเนี่ยไอ้เหี้ย ล้างตู้อะชัวร์ล้างตู้ชัวร์
食べ物くれるの？どんなの？どんなやつ？
หรือมาแม่งหนึ่งโลก่อนการันตีจริงๆไอ้เหี้ย
โหงั้นจริงกูร้องไห้อะ นั่นไง
อุ้ย
นั่นไงเหี้ย อ่ะกูขอหลุดเลทแล้วแต่ขอเป็นตัวที่กูยังไม่ได้ มันจะถึงการันตีอยู่แล้ว อย่าออกมานะ อย่าออกมานะ
ที่ไอ้ตรงนั้นมันมีหลักขีด มันมีหลักขีดเส้นด้วยนะไอการวาดดาวใส่องค์เมียวจีเลยไอ้เหี้ย
私に任せてください。
โอ้ช่างแม่งกูไม่ใช่โอเมจิกูไม่ใช่คนญี่ปุ่นไอ้สัตว์
เออ กูถึงไม่บอกไง
ออกมาทำเหี้ยอะไรตอนนี้
มาแล้วนะ
ゲヘナ学園風紀委員会所属の行政官、アマン・アコ。今後は業務提携とのことで、どうぞよろしくお願いいたしますね。
เย้
ゲヘナ学園
ดีใจจังเลย
給食部のジュリさん。
180โล
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
20โล เหลือไว้ทำไม เพชรเหลือเท่าไหร่5,800พระเจ้าช่วยโอเค
เปิดเลย
เปิดเลยเฮียอะไรแล้ว พอแล้ว แม่ง